เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่า สวด
คือย่างอ้อมกันใกล้แท้ยัน
อันตึกแหคือจ้อมแท้
ก็ยังว่ามันหาตัวปลา
บ่มีดอก คันสิจ้อมนั่นเลยคือบ่มีงมเอาโลด
โอ้ย
โอ้ย ห้าว ห้าวขึ้น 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 ห้าวขึ้น
นี่เลยกูตกต่ำอยู่เด้
เนี่ยมันยำเหยียบจริงเลยเนี่ย มัน
ย่างอ้อมกันอยู่หั่นแหม
บ่ ปลาใหญ่ ส่ำนี่ได้
มันไม่มีดอกยา มันวงส่ำเห ส่ำหวิงนี่ มันขึ้นนี่มันต่ำเฮาแล้วไปเนี่ย
ถ้ายาตัวหมู่ได้ยัน เบิ่งนี่ นี่ มาเอายกขึ้นพร้อมกันเอา
เดี๋ยว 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 เอาวาง วางบ่ซั่น เอาขึ้น เอาขึ้น เนี่ย บ่มีดอก มันมีต่ำ
บ่ ข้อยสิเบิ่งวงแหเพิ่นนั่นแหม นี่ซ้ำเนี่ย
เนี่ย
อ๋อวันแตกอยู่ในทุน
ฮะ
วันแตกอยู่
มันคือจ้อมเขาสั่น
ดึงเขาซื้อได้นี่
เอ้ยข่อยเห็นอยู่ตอนวานนั่น
โอ้ย
มันออกนี่
มันออกแหมันออกจอมจอมจอมสีกจอมสีกมาเขาเยอะออกสีกจอมแล้ว
มัดตัวบ่มัดก็บอก
เอ้ยมันหนาวแต่นะ หนาวก็หนาว พี่แข้งกับปั้นใส่น้ำมันรอลื่นอยู่สาย น้ำมันน้ำมัน มาสิมืด
หิวกี่ป่าไป
จากเมื่อวานกลายเป็นโรคตับเลย
แตกแต่เราที่
อีเสื้อเราโค้งน้ำไป
มันสิได้ลูกอีกสัก
แล้วว่าบ่มีไฟ บ่ลูกค้ากันเขาตามเลยมีแข่งปั่นแล้วเอ้ยกันกระดาษใคร
มันไม่ได้เลี้ยงลูกน้อยอีกบ่ มันไม่ได้เลี้ยงลูกน้อยอีกบ่
เดี๋ยวมาถั่ว
ไปสอดน้ำใดแห้งใดลูกน้ำนั่นสิ
บ่เป็นตาไปฝากท้องหรอบ่เพี้ยน
โอ้ ฟ้าตัวลูกกับบัดินแห้งเลย
มันดินเก่งอยู่ได้นี่เนาะ
แล้วก็ข้างหนาวเขาว่าดักผู้ว่ากันนักมวยจะเตะแห้งไป
คักก็ไม่ได้ คักก็ลูกเปิ้น
ดินตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ค่ะ โอลิตนเจ้าเด้ทุนเลยเป็นตาไปยากมายากเนาะ ไม่ก็ไม่โพดน้อย
ดีเนี่ย เนาะก็ยังเงินว่ากินเขากี่ปลา
กรอบ
ปลาหยัด
ยำเสียงกรอบๆครับมีเสียงเบ็ด
ดอนได้เลย ได้กินจริงๆเนาะ
ยางโดนวิน
น้ำของหู
ไม่หยัง
หูอื่นนี่จะเสียงเบ็ดเลยกูกรอบกูครับ
เสียงเบียด
บ้านไหนให้บ่งมปลาน้ำเขางูน่ะ
จะลงทางงามกว่านั้น
เจ้าโดดลงอ่ะ
เสียงกลางเลยวันนี้
เฮียมาเลยกับตีนกลางลงน้ำเนาะ
ใครอยู่บ่มีต่อ อ้าวตัวนี้คือขาวขาวงามเด้ปลาหยังนี่
คอยเขาหลักน้องเลย
ปลาคอบ่
มันมีตาบ่
ปลาคอตาบอด เพียงเด้อบ่
ไปหอดไข่เลย กูคือบอกว่า
แถวน่ากินสิเนาะ
ผ่านผ่านผ่าน
ให้ตัวอย่าง
มือได้ผ่านไปสาข่อยยกมือ
ขึ้นแน่ ขึ้นแน่ ให้เราหยามมา
บ่ผ่านบ่ผ่านท้องมันบ่จบบ่ทวน
มันบ่จบ
ท้องบ่จบบ่ว่านี่
ก็บ่แน่ล่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง นั่น
ไหนไหน
เฮ้ย
ขาด
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
เดียวต้องถ่ายนี่มี
เฮ้ย เฮ้ย มัดไปบ่ได้ มัดไปแล้ว เฮ้ย
ได้อยู่มันมัดไว้บ่รอด
โอ้วิชาสังทอง
แสดงว่ามันทองม้วนได้ผลอยู่นี่ ทวน ว่ามันทองม้วนบ่จบจริงผมเอ้ย
ไป
เอาอีกอยู่บ่เอาอีกรอบอยู่บ่
บ่
เมื่อยวะ
มีแต่บักกว่าว่ะ